สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน วันนี้ 27 กรกฎาคม 2557 ตอนนี้ 3 ทุ่มแล้วนะครับ ก็วันนี้อัดไปคลิปหนึ่งละ เรื่องกลยุทธ์หุ้นปกติที่ต้องให้ เพลินว่าว่างฮะอัดไปคลิปแล้วกัน เรื่องของเกี่ยวกับหุ้นที่คนติดกันทั้งประเทศคือ INTUCH นะครับ ว่ามันมีอะไรแล้วปรับฐานขนาดไหนนะครับ โดนขายหนักมากก่อนอื่นต้องคุยก่อนว่า หุ้นตัวนี้เนี่ย เป็นการซื้อเพื่อเอาเงินปันผล และเป็นการลงทุน ถ้าคุณจะซื้อ ถ้าคุณเป็นนักเก็งกำไรไม่ต้องยุ่งนะครับ เพราะหุ้นยังไม่ขึ้น และอาจจะลงต่อด้วย วันนี้ผมจะให้ดูว่าเวลาหุ้น correction ในภาพใหญ่เนี่ย มัน correction หรือปรับฐานเนี่ย ได้มากกี่เปอร์เซ็นต์ INTUCH ถือว่าเป็นหุ้นพื้นฐานนะครับ ถือว่าเป็นหุ้นพื้นฐานตัวหนึ่งเวลาลงเนี่ย ลงยังไง ลงแรงแค่ไหน เดี๋ยวตามดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลย ผมหยิบตัว life cycle ใหญ่ของ INTUCH มา ก็คือภาพระยะมันนะครับ ขอใช้กราฟระยะมันเท่านั้นนะครับ เท่านั้น เนื่องจากว่าเราจะดูว่าจุดซื้ออยู่ตรงไหน เราจะเข้าตรงช่วงไหน ถ้าเราดูดีๆนะครับ INTUCH จะมีแนวต้านในอดีตเลยนะครับ อยู่แถวๆตรงนี้นะครับ ประมาณ 50 บาท บวกลบนะครับ ตรงนี้แหละ เป็นแนวต้านของเขา เมื่อสมัยปี 93 94 ก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วกระแทกหนึ่งครั้งลงมาข้างล่าง แถวๆสัก 4 บาท นี่ ตรงนี้ผมนั่งดูมา เนี่ย ตอนนั้นมีวิกฤตเรื่องเศรษฐกิจบ้านเราต้มยำกุ้งนะครับ กระแทกลงมาตรงนี้ แต่เหมือนกับว่าเขาจะลงมาก่อนครั้งหนึ่งแล้วนะครับ พอลงมาอีกครั้งหนึ่ง มันเป็น divergence ในภาพระยะยาวนะครับ มันเป็น divergence ในภาพระยะยาวดูนี้ดีกว่า divergence ในภาพระยะยาวนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจเรื่อง divergence ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าใครดูเป็นก็ลองดูกันไปนะครับ เป็น divergence โอเค ทีนี้ ถ้าเราดูเนี่ย 50 บาทเนี่ย ตอนปี 93 ไม่ผ่านนะครับ 94 ไม่ผ่าน มาอีกทีปี 2005 2006 ก็ไม่ผ่านนะครับ จากตรงนั้นเนี่ยลงมา แถวแฮมเบอร์เกอร์ ปี 2008 แฮมเบอร์เกอร์นะครับ ลงมาเลย 13 บาท bottom พอดึงอีกรอบหนึ่งผ่าน ทีนี้คุณดูการผ่านของ INTUCH ในรอบนี้นะครับ ว่ามันขึ้นไป100นึงเนี่ย พอมันผ่านปุ๊บ มันต้องยืน และมีแท่งแดงเนี่ย แสดงว่าคนข้างล่างเนี่ย take profit ขายกันตรงนี้ 3-4 เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการปรับฐานเพื่อจะขึ้นต่อเป็น take profit นะครับ หลังจากนั้นก็ขึ้นไปแล้วก็ปรับฐาน แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ลงนะครับ ทีนี้ สิ่งที่ผมเชื่ออย่างหนึ่งก็คือว่า ตรงนี้เป็นแนวต้านที่สำคัญ แถวๆ50 บาทเนี่ยเป็นแนวต้านที่สำคัญ พอผ่านแล้วขึ้นแรง วันนี้กลับมาเป็นแนวรับที่สำคัญอีกครั้งหนึ่ง ในการ correction ลงมา ถ้าอย่างนั้นสมมุติฐานคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นลงแรงแค่ไหน ผมว่า50 บาทเอาอยู่ ผมว่า50 บาทเอาอยู่ ถ้าดูจากภาพตรงนี้นะครับ นอกจากคุณจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจแบบ วิกฤตทางการเงินที่ยิ่งใหญ่จริงๆอ่ะ แต่ถ้าเป็นการปรับฐานโดยเฉพาะตัวของมันเอง ผมเชื่อว่า50 บาทไม่น่าหลุด นี่คือประเด็นที่1นะครับ ผมเองก็ไม่ค่อยเก่งเทคนิคมากนะคงนับ wave หรือว่าใช้ Fibonacci projection อะไรไม่เป็นนะครับ ก็จะทำเท่าที่ทำได้ ทีนี้การปรับฐานครั้งแรกที่เกิดขึ้นเนี่ย มันขึ้นไป50 บาท ลงมา เหลือประมาณ4 บาท 4 บาทอยู่ตรงนี้ นี่ 4 บาทอยู่ตรงนี้ จากตรงนี้นะครับ ปี 94 ใช้เวลา 4 ปีในการปรับฐาน ปี 98 เนี่ย ตรงเนี้ย correction เรื่องจากมีต้มยำกุ้งเนี่ย มันลงมาเนี่ย 90% ประมาณ 91% จากจุดสูงสุดก็คือ 50 กว่าบาท ลงมาเหลือ 4 บาท ลงมา 90% อีกครั้งหนึ่งก็คือ ตรงนี้ นะครับ จากประมาณ 48 บาท 49 บาทเนี่ย ลงมาปรับฐานตรงเนี้ย 13.6 เนี่ย นะครับ ลงมาประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ จากตรงนี้ ใช้เวลา 2 ปีในการปรับฐาน ปี 2006 เดือน 3 2 ปีกว่าในการปรับฐานนะครับ แต่ถ้าเราดู เราจะเห็นว่าโลมันก็ยกขึ้นเหมือนกันในภาพยาว เพราะ 4 บาทมันไม่เคยเห็นหน้าอีกแล้ว ถูกไหมครับ 4 บาทมันไม่เคยเห็นหน้าเห็นหน้าที่ indicator เดี๋ยวค่อยดู ขอดูราคาจาก candlestick ก่อน 4 บาทเนี่ยไม่เคยเห็นอีกแล้ว เดี๋ยวลองดูนะครับ ตรงที่ลงมาเนี่ย right cycle ใหญ่ของ INTUCH เนี่ย นะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย 4 บาทเนี่ย พอลงมาอีกทีเป็นการ correction ครั้งนี้ แสดงว่า low ก็ยกขึ้นในภาพยาว จากนั้นเนี่ย มันดึงขึ้นไป และรอบนี้เป็นรอบที่ดึงแล้ว new high แล้วผ่านเลย แล้วผ่านเลย แสดงว่าตรงนี้ไม่มีแนวต้านอีกแล้ว พอหุ้น break new high แล้วไปได้แรง มัน break new high ตรง 50 ขึ้นไป101คือขึ้นไปเท่าตัวหนึ่ง เท่าตัวหนึ่งของหุ้นที่เคยขึ้น ขึ้นจากตรงนี้ นะครับ 50 บาท ขึ้นไป 99.75 ตีกลมๆว่า 100 ก็คือขึ้นไป 1 เท่าตัว คุณถือตรงนี้ พอเบรกคุณซื้อ คุณ let profit run คุณได้ 100% มันเป็นเรื่องธรรมดาของการที่หุ้นเนี่ย break new high แล้วไม่มีแนวต้าน จนสุดท้ายเนี่ย มันไม่ผ่าน แล้ว correction ลงมา ทีนี้ เมื่อกี้เราบอกแล้วแนวรับใหญ่ของมันคือ 50 บาท ทีนี้คุณมาดู indicator คุณมาดู indicator ถ้า ตรงนี้เป็นจุด bottom ใน cycle ใหญ่ของหุ้น อย่าง INTUCH นะครับ คุณก็จะเห็นว่าค่าของ RSI คือ 24.99 เนี่ย มันก็ไม่เคยลงมาอีกเลย มันก็ไม่เคยลงมาอีกเลย ในภาพระยะใหญ่ ในภาพยาวมากๆของมันเนี่ย 24.99 เนี่ยไม่มี RSI ลงมาอีกเลย หุ้นเนี่ย ผมยังเชื่อแนวคิดของคุณแพทนะ ที่เขาเคยบอกว่า มันวิ่งจากโซนที่ ซื้อมากไป ขายมากไป ซื้อมากไป ขายมากไป ซื้อมากไป ขายมากไป เป็นความโลภและความกลัวของคน อันนี้เราใช้กราฟในการจับ cycle ดังนั้นเนี่ย ตอนนี้ มันอยู่กลางทาง มันอยู่กลางทางคือ 49 ลงมาแล้ว จากตรงนี้ลงมาแล้ว นะครับ 99.75 จุดสูงสุดลงมาแล้วตรงนี้เนี่ย62 บาท ลงมาแล้วประมาณสัก 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ เกือบ 40% ละ 30 กว่า เกือบ 40% ตีวงกลม 40% ถ้าไม่ได้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจจริงๆ การปรับฐาน 90% ตรงนี้ผมไม่เชื่อว่าจะเกิดขึ้น และด้วย dividend ของ INTUCH ไม่น่าจะเกิดขึ้น ถ้าไม่มีวิกฤตเศรษฐกิจการปรับฐาน 70% ไม่น่าเกิดขึ้น ดังนั้นตอนนี้ลงมาปรับฐานประมาณเกือบ 40% ละ จากจุดสูงสุดข้างบนตรงนี้ สิ่งที่ผมแนะนำคือให้รอซื้อหรือทยอยสะสม ถ้าคุณเป็นพอร์ตใหญ่นะ ให้ทยอยสะสม วิธีการก็คือว่า ถ้าคุณทยอยสะสมหุ้นแบบนี้ คุณต้องใช้ความอดทน ผมเคยพูดแล้วในการซื้อหุ้นที่ bottom ตอนนี้ผมไม่รู้ว่า bottom หรือยัง อาจจะลงมา ถ้าเราเชื่อในเรื่องของ pattern มันนะครับ อาจจะลงมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งไม่หลุดเป็น double bottom แล้วดึงกลับ อันนี้ผมไม่ทราบ ผมเองก็ไม่ได้เก่งเทคนิคมากนัก อันนี้ก็จะอธิบายเท่าที่เราพอมีความรู้นะครับ แต่ตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญนะฮะ เนี่ย โซนตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญ เพราะ sideway อยู่นานมาก 3-4 เดือนตรงนี้นะฮะ เพราะ1แท่งนี่คือ1เดือน มันไม่หลุด วันนี้ เบาขึ้นไปแล้วโดนขายทันทีเลย และเป็นแดง3แท่งเป็นอีกา3ตัว แล้วตอนนี้บอกว่ากำลังปรับฐาน ถ้าเรามาดู indicator ที่ชี้นำอย่าง MACD ตอนนี้ยังไม่ต่ำศูนย์นะฮะ ถ้าหุ้นจะปรับฐานเพื่อขึ้นต่อจริง มันควรจะมาพักที่ศูนย์แล้วดึงกลับ RSI เนี่ย ไม่สมควรจะทิ่มลงมาขนาดนี้ ถ้านี่คือวิกฤตเศรษฐกิจ มันไม่สมควรทิ่มลงมาขนาดนั้นนะครับ นอกจากมีวิกฤตเศรษฐกิจซึ่งเราไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ย คำแนะนำคือให้อิงจาก yield ซึ่งเท่าที่อ่านมานะครับ เมื่อกี้มี2โบรกเกอร์ ผมลองดูคร่าวๆ ก็ให้ไว้ว่า จะปันผลเนี่ย ต้นปีเนี่ยปันไปแล้วประมาณ 2 บาทกว่านะครับ เขาคาดว่าปันผลอีกทีประมาณ อยู่ไหนเนี่ย จะจ่ายปันผลได้อีกทีประมาณ สักครู่นะครับ อันนี้หรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวนะครับ โอเค 2 บาท 30 2 บาท 30 สตางค์นะครับ เมื่อต้นปีจ่ายไปแล้ว 2 บาท 16 สตางค์ เราก็เอา 2.16 บวก 2.30 ที่เป็นตัวคาดการณ์ 2.30 มา มันได้ประมาณ 4 บาท 46 สตางค์ เราก็มาหารราคาหุ้น ถ้าทุนคุณเท่าไหร่ ทุนคุณ 70 คุณได้ 6.3% อ่ะ คูณ 100 อ่ะ 6.3% ถ้าคุณซื้อที่ 65 ใช่ไหมครับ 4.46 หาร 65 คุณได้ประมาณเกือบๆ 7% ถ้าคุณพอใจ คุณทยอยรับ แล้วคุณถือนิ่งๆ แต่หุ้นน่ะจะทรมานคุณมาก มันจะอึดอัดมาก ในการที่คุณจะทนถือมันได้ไหม ถ้าเกิดขึ้นไปแล้วคุณไม่ขาย คุณทำได้ไหม สรุปก็คือว่า ถ้าคุณเชื่อในเทรนด์ ภาพระยะยาวของมันเนี่ยยังไม่ได้เสีย ยังไม่ได้เป็นขาลงซะทีเดียว แต่มันเหมือนเป็น sideway อยู่ในกรอบตรงเนี้ย อันดับแรกนะ ห้ามหลุดตรงนี้ก่อน 62 บาท อย่าหลุด และ ถ้าหลุดตรงนี้จะเหลือแถวๆ 50 บาทเนี่ย ที่มาย่ำอยู่ 3-4 เดือนตรงนี้ เป็นแนวรับสุดท้าย อย่าลืมว่ามันเคยปรับฐาน 90% ตรงนี้ปรับฐาน 70% วันนี้ปรับฐานแล้วประมาณเกือบๆ 40% หุ้นที่ดี สามารถปรับฐานได้ประมาณ 50% หรือมากกว่านั้นเล็กน้อย ถ้าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเมื่อวานผมโพสต์เรื่องS&P 500 Index ปรับฐาน 60% วันที่เกิดแฮมเบอร์เกอร์ เพราะฉะนั้น นี่อาจจะเป็นวิกฤตของ INTUCH และ Advance Advance ไม่ขอดูนะครับ เพราะว่ามันคือตัวเดียวกันสำหรับผมมันคือตัวเดียวกัน เพราะว่ารายได้ของ INTUCH ก็มาจาก Advance ประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละนะครับ มันคือตัวเดียวกัน ดังนั้นเนี่ย ผมมองว่าการปรับฐานครั้งนี้ ไม่สมควรหลุด 50 บาท เอางี้แล้วกัน เอาง่ายๆ หุ้นปรับฐานแล้ว 40% โดยประมาณ คาดว่าจะปรับฐานอีกสักเล็กน้อย ถ้าคุณเป็นนักลงทุน จริงๆ จะเอา Dividend Yield จริงๆ คุณต้องซื้อและถือทนการลง การรอดาวของหุ้นได้ 20% นะครับ ก็ลองเอาไปดู แล้วก็ผมขอฝากไว้ ถ้ามันไม่มีวิกฤตเศรษฐกิจจริงๆ เนี่ย โอกาสที่ indicator อย่าง RSI จะลงมาข้างล่าง ทิ่มมาตรงนี้ในภาพระยะเดือนนะ ในภาพระยะเดือนเนี่ย มันค่อนข้างยาก มากๆนะครับ มันค่อนข้างยากมาก เรามีวิกฤต2ครั้ง แค่นั้นเองนะครับ ที่เกิดขึ้นใหญ่ๆ ก็ลองติดตามกันดูนะครับว่า คุณจะเอาไหมหุ้นตัวนี้นะครับ ผมเชื่อว่า business model ระยะยาวเขายังโอเคอยู่ ทั้ง telecom ทั้งตัวดาวเทียมนะครับ แล้วก็เรื่องของ AIS ผมเชื่อว่ายังโอเคอยู่นะครับ ก็ลองติดตามกันดูแล้วกัน อันนี้ผมฝากไว้นะครับสำหรับแฟนๆของหุ้นปันผลอย่าง INTUCH นะครับ ก็มันยังมีหุ้นอีกหลายตัวที่ลงมาปรับฐานแบบนี้ ปตท GC ก็ลงมาอย่างนี้เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยมาส่องให้ดูกันใหม่ในภาพระยะยาวนะครับ ก็วันนี้ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ